ที่เป็น training program ของเจอีกคนนึงก็เพิ่งใกล้จบโปรแกรมแล้วล่ะอีกคุยกันสักวันรอบสองรอบก็จะจบโปรแกรมกันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่ต้นแนะนำตัวก่อนนะครับว่าอ่ะก่อนเข้า training program มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เทรดมานานเท่าไหร่แล้ว มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เอ่ออะไรที่ทำให้พี่ต้นตัดสินใจเข้ามาให้เจ training ให้พี่ต้นเชิญเลยครับ
ได้ครับ ก็ชื่อต้นนะฮะ ก็ถ้าเทรดประสบการณ์เทรดจริงๆเนี่ยก็จริงๆอยู่ในตลาดหุ้นมาก่อนก็น่าจะน่าจะสักประมาณสัก ห้าหกปีนะครับแต่ว่าเออช่วงหลังเนี่ยตลาดหุ้นมันซึมๆนะ ก็เลยก็เลยมาเรียนรู้ Forex เพิ่มขึ้นแต่จริงๆต้องต้องบอกว่า Forex เนี่ยเคยไปแตะมาก่อนนิดเดียวแต่แต่แบบไม่มีความรู้เลย
อืม
พอไปไปแตะตอนไม่มีความรู้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเสี่ยงสูงอ่ะมันไม่เหมาะกับไทยตอนที่เราเล่นอยู่ในตลาดหุ้น นะฮะก็เลยเออก็ก็แค่ไปรู้จัก
อืม
แล้วก็เริ่มกลับมาจริงจังเมื่อสักเนี่ยสองเกือบสองปีก่อนนะก็ไปลงเรียน ไปลงเรียนมาจริงๆหลายคอร์สแล้วก็แล้วก็เป็นคอร์สระยะยาวนะครับ
อืม อืม
ก็แต่ว่าแต่ว่าตัว performance การเทรดเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนเดินหน้าถอยหลังอะ
อืมอืมค้รับ
เออแต่ว่าด วยด้วยที่เราเล่นตลาดหุ้นมาก่อนนะฮะก็เลยมี background เหมือนกับเรื่องของ การจัดการความเสี่ยงระดับหนึ่ง
อืม
ก็เลยแบบไม่ได้ประสบปัญหาแบบว่าเล่นพอร์ตแตกเล่นพอร์ตแตกจะจะไม่ใช่เชิงนั้นแต่จะเป็นแบบว่าไม่
ครับ
ไม่ตายแต่ไม่โตอ่าจะเป็นอารมณ์นั้น
อืมครับครับ
นะฮะ แล้วก็วิชาที่ได้มาเนี่ยก็พยายามเรียนวิชาเดิมๆนั่นแหละฮะแต่ว่าก็ยังแบบไม่เขาเรียกว่าไม่คลิกยังไม่คลิก
อืม
ก็เลยยังแบบวนอยู่กับตัวเองอยู่นะครับ
ครับ แล้วก็อ่าอะไรที่ทำให้พี่ต้นพี่ต้นเจอเจได้ยังไงต้องถามอย่างนี้พี่ต้นพี่ต้นเราเราเจอกันได้ยังไงครับเจอที่ไหน YouTube หรอหรือว่าไง
อ๋อ ดู ดูจาก YouTube เลยครับคือผมจะเป็นคนชอบฟังแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็มีของเจขึ้น
อืม
feed มาแล้วเราก็ฟังคอนเซ็ปต์
ไปไปเจอคลิปไหนครับตอนนั้น
โอ้
จำไม่ได้อะ
พอตอนไล่ดูผมก็ไล่ดูยาวเลยคือหมายถึงว่าเออพอเป็นแบบพอดูฟังเป็น
อ๋อ ครับ
concept อะฮะว่าเออเออจริงๆเราอะเรารู้สึกว่าจริงๆเราจะลงทุนอะไรอย่างหนึ่งมันก็คือธุรกิจ แล้วผมก็ฟัง concept มาเรื่อยๆนะซึ่งจริงๆบน YouTube เจจะจะแบบไม่ได้สอนเทคนิคอล
อืม
เทคนิคอลเลยแต่ว่าเหมือนให้ให้แนวคิดให้วิธีคิดนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆส่วนที่เราขาดไปอ่ะมันเป็นส่วนของการจัดการ
ครับ
การจัดการ บริหารอะไรอย่างต่างๆหรือเปล่า ก็เลยแบบไล่คุยไอ้ไล่ไล่ฟังไปสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยฮะหลายคลิปเลยแหละแล้วก็ตัดสินใจทักมานะฮะ
อืม อืม
แล้วก็พอทักมาเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ่อการคุยกันครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันได้ได้ได้รู้สึกถึงความเป็นมิตรนะคือคุยกันครั้งแรกเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่า
มันตอนนั้นโทรคุยกันด้วย
โทรคุยนะ
โทรคุยกันด้วยจำได้
ประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยแหละแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนกับว่าการที่การที่จะตัดสินใจเหมือนเจจะตัดจะตัดสินใจให้คนคนหนึ่งมา training อ่ะจะต้องแบบฟังแนวคิด
ครับ
อ่าเหมือนจะดูแนวคิดเราก่อนว่าเออคนนี้เหมาะกับ
ตรงกันไหม
การที่เราจะเข้าโปรแกรม training หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอเคมันเหมือนมีกระบวนการคัดคน
อืมครับ อืม
นะฮะก็เลยคิดว่าเออถ้าถ้าสมมติว่า เจรับเข้าก็แสดงว่าเออเราก็น่าจะพอมีอะไรที่คุยกันลงตัวรู้เรื่องประมาณนั้นนะ
ครับอืม อ่าอ่ะโอเคครับหลังจากที่พี่ต้นเรียนมาหลายที่เนาะแล้วก็ สิ่งที่เราได้ได้เจอกันนะพี่ต้นครับความแตกต่างของเจกับที่พี่ต้นเรียนมาอย่างเงี้ยอะไรคือความแตกต่างฮะเรื่องเกี่ยวกับ อ่าความแตกต่างเป็นยังไงมั่งเอาเอา
โอ้ถ้าชัดๆเลยนะก็คือถ้าที่อื่นเนี่ยก็จะ เขาจะเริ่มต้นจากเทคนิคก่อนเริ่มต้นจากเหมือนกับหา setup ของตัวเองก่อน แต่ของเจมาเนี่ยจะมาเป็นแบบว่า
อืม
มีวิธีการเตรียมตัวนะมาถึงปุ๊บเนี่ยจะต้องแบบไปไล่ดูเนื้อหาที่เจเตรียมไว้เนี่ยเพื่อปูพื้นตัวเองก่อนเหมือนต้องทำการบ้านอ่ะ
ครับ
เหมือนต้องต้องลงมือฮะก่อนที่จะมาเรียนนะต้องลงมือก่อนค่อนข้างนานแล้วก็สิ่งที่ ได้ถูกเน้นผมรู้สึกว่าได้ถูกเน้นเนี่ยก็คือเรื่องของการบริหารพอร์ตกับการจัดการความเสี่ยง
อืม
ที่มันจะต้องมาก่อนเทรด setup แล้วก็อีกอันนึงเลยที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างแบบโอเคแตกต่างก็คือเจเนี่ยจะไม่ bias ไม่ bias วิธีการคนอื่นเลย เอ่อเพียงแต่ว่าจะมองว่าวิธีการที่เรามีติดตัวมามันสามารถที่จะปรับใช้กับสิ่งที่เจจะมอบให้ได้ยังไงอันนี้ผมคิดว่าอันนี้อันนี้อันนี้ค่อนข้างที่แบบแฟร์แฟร์กับองค์ความรู้ที่เรามีอยู่แล้วครับ
ครับ อืม
อืม
ครับอืม
ครับ
อ่าคราวนี้เรื่องเกี่ยวกับมุมมองการเทรดพี่ต้นครับเราเราอยู่ด้วยกันมาเนาะพี่ต้นรู้สึกว่า เอาเอาพูดถึงตลาด CFD แล้วกันนะเพราะว่าเจไม่ได้สอนเทรดหุ้นเนาะ mindset ก่อนที่เราจะเข้ามากับตอนที่เราเข้ามาปุ๊บอะครับ ปัจจุบันตอนนี้รู้สึกว่ามุมมองการเทรดหรือการลงทุนในธุรกิจการเทรด CFD เนี่ยต่างจากก่อนที่เราจะได้คุยกันไหมครับพี่ต้นภาพต่างกันไหม
ต่างต่างพอสมควรเลยนะถ้าถ้าเอาแบบต่างแบบชัดเจนสำหรับตัวผมนะจะเป็นเรื่องความกลัว คือเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่รู้นะว่าเราแบบจะบริหาร
อืม
setup เรายังไง อ่า เสร็จแล้วพอเรารู้รู้วิธีการเบื้องต้นนะฮะว่าเออเราควรจะจัดการเอ่อหน้าเทรดหรือ trade setup หรือวิธีการอะไรแต่ละเอ่อแต่ละอย่างยังไงเนี่ยสิ่งที่ทำให้มันเปลี่ยนไปเลยคือความกลัว
อืม
เอ่ออย่าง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 หมายถึงว่าพอเรามีพอร์ตแต่ละพอร์ตที่เรารู้ว่าแต่ละพอร์ตอะเราจะบริหารความเสี่ยงเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ครับ
มันทำให้เรารู้แล้วว่าเอ่อ setup นั้นๆที่เราจะเข้าไปเล่นนะฮะ
ครับ
มันอะ รับความเสี่ยงได้แค่ไหนแล้วเรามันจะทำให้ทุกๆพอร์ตที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยเรากล้าที่จะเล่นมันทั้งหมดเลย
อืม อืมอืม
นะฮะเพราะเราเหมือนเราเห็นอนาคตอยู่แล้วเราว่าถ้าเสียหายอ่ะมันจบอยู่ที่ตรงไหนอะไรเสียหายได้มากอะไรเสียหายได้น้อยอ่ะทำให้เราหมายถึงว่ากล้าที่จะเล่นกับทุกๆทุกๆ
ครับ
setup ที่เรามีอยู่ในมือ
อ่า
นะฮะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเทรดเราจะรู้ว่าเขาอาจจะเอาจิตตัวเองไปยึดติดกับ
อืม
setup หนึ่ง setup ที่มันจะ loss หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่เจสอนพี่ต้นไปเรื่องเกี่ยวกับการทำพวก
อ่า
risk parity หรือว่าการที่เราเห็น structure โดยรวมของพอร์ตว่า สุดท้าย worst case มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นทำให้เรากล้าที่จะ action ในทุก setup โดยที่ไม่ได้มี bias
อ่าใช่ครับใช่
อืม
ใช่ นี่แหละผมคิดว่ามันเป็นจุดสำคัญมากๆเลยที่แบบว่าพอเวลา ระบบบอกให้เราเล่นน่ะ
ครับ
เราก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ลังเลที่จะเข้าไปเล่น
ครับอืม
เออมันจะตัดเรื่องของความกลัวออกไปได้ได้ได้ระดับหนึ่งเลยนะ
อืม คราวนี้ความประทับใจพี่ต้นครับในส่วนที่เป็นตัวเนื้อหาก็ดีหรือว่า การสอนก็ดีเอาเอาเนื้อหาก่อนดีกว่ารู้สึกว่าประทับใจส่วนไหนของเนื้อหามากที่สุดฮะ
อืมครับ ในเนื้อหาเหรอครับ ในเนื้อหาเนี่ยผมชอบตั้งแต่ตรง port management ละ แล้วก็ระบบที่ผมได้เรียนรู้เพิ่มนะ
อืม
นอกจากที่ผมผมผมเทรดที่เป็น risk per trade โดยปกติ
ครับครับ
อ่าก็เป็นตัวอื่นที่เป็นองค์ความรู้ที่ได้เพิ่มขึ้นมาที่ไม่เคยเรียนที่อื่นมาก่อน
อืมอืม
นะฮะ ก็ก็ทำให้เรามีพอร์ตหลาย ๆ แบบ เอ่อการรู้รู้หมายถึงว่ามีเหมือนมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในมือ
อืม
แล้วก็รู้ว่าพอเรามีหลาย ๆ แบบเนี่ย เราจะจัดการแต่ละแบบยังไง
อืมรู้หน้าที่ของมัน
เออมันมันมันไม่มั่ว มันไม่สเปะสปะ
อ่ารู้รู้หน้าที่ของมันว่าแต่ละแต่ละตัวใช้หน้าที่ใช้แบบไหนใช่ไหมครับ
ใช่ มันมันทำให้เราตัดตัดความสับสนไปไปได้ไปได้เลยอย่างเมื่อก่อนเนี่ย เรามีเหมือนเรามี setup แล้วเราก็แบบเอ้ยรู้ว่าใน setup เราจะมีท่าหนึ่งท่าสองท่าสามท่าสี่แล้วเราก็พอถึงตลาดมาหน้างานจริงอ่ะอ่าเข้าท่าท่าสี่ต้องเล่นท่าห้าต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า เราไม่รู้ performance จริง ๆ ของของระบบที่เราเล่นอยู่
อืม
เอ่ออันนี้ก็อันนี้ก็เลยทำให้เราสามารถหมายถึงว่าพอไปเรียนอ่ะเราสามารถที่จะแยกได้ ว่าเราควรจะจัดการ
อืม
setup ที่เรามีแต่ละท่ายังไง
ยังไง อ่า
อ่าทำให้เราไม่สับสน
อ่า
อ่าเราก็เห็น performance แต่ละท่าแล้วก็สุดท้ายก็เอามาเลือกใช้ฮะ
โอเค ครับอืม
ว่าเราอยากจะใช้อาวุธตัวไหนเป็นอาวุธหลักของของของเราอ่า
อืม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 
ประมาณนั้น
แล้วการเรียนการสอนพี่ต้นพี่ต้นรู้สึกว่ามีพี่คนหนึ่งบอกว่าเจใจดีเกินไปน่าจะเป็นพี่จอร์ดที่บอกว่าเจใจดีเกินไปเงี้ยสำหรับพี่ต้นพี่ต้นรู้สึกว่าการสอนอย่างอย่างเราอยู่ด้วยกันหนึ่งต่อหนึ่งเนาะที่ one on one อะไรอย่างเงี้ยครับเวลาพี่ต้นมีปัญหาก็จะแบบเราก็จะคุยกันได้แทบทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกว่าการเรียนการสอน
อ่าครับ
ประมาณเนี้ยเป็นยังไงบ้างฮะตั้งแต่เรา train ด้วยกันมาพี่ต้น
ถ้าถ้าพูดถึง private จริงๆอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเรียกว่า private จริงๆคือเมื่อก่อนหมายถึงว่าคลาสที่เราไปเรียน
ครับ
private อ่ะมัน private แบบหมู่คณะ
อืม
คือเราก็จะจะไม่ได้คุยแบบอื่นๆอื่นๆที่เป็นแบบสิ่งที่ต้องการแชร์
อืม
แชร์จริงๆเพราะว่าบางทีมัน
เพราะ
public ใช่ไหมมันคนอื่นอยู่
บางทีมันเป็น public อืมเออมันเป็นมันเป็น private เป็น private อ่า
อ่าบางทีมันก็พูดได้ไม่เต็มที่ อ่าใช่ฮะ
อ่าอ่า
นั่นแหละผมว่าอันอันนี้แหละที่ที่เป็นข้อเป็นเขาเรียกว่าอะไร private จริงๆคือคือแบบนี้แหละคือคุยหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็
อืม
เราอ่ะมันทำให้เราอ่ะพอมันไม่ public อะฮะมันทำให้เราอ่ะ ถามบางอย่างที่เราอยากรู้โดยที่ไม่ต้องการให้คนอื่นฟัง
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
อะไรเงี้ยฮะมันก็จะแบบได้ได้อะไรที่ insight เยอะขึ้น
ครับอืม
อ่าครับ
เอ่อคราวนี้ความคุ้มค่าแล้วก็จากประสบการณ์โดยรวมพี่ต้นครับพี่ต้นคิดว่าความมันอ่าคุ้มค่าไหมกับกับเงินที่จ่ายมากับค่า training โปรแกรมที่เราอยู่ด้วยกันมาสำหรับพี่ต้น
อ่าครับ อ่าก็อันนี้ผมอาจจะแตกเป็นสักสองส่วนแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
คือเรื่องเรื่องด้วยด้วยด้วยเนื่องจากว่าผมมาเป็นเอ่อพนักงานเงินเดือนนะพนักงานประจำจะไปไม่ใช่แบบ full time trader
อืม
ก็คือเหมือนที่เราคุยกันนะครับเจว่า เหมือนเราซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งอะในหนังสืออะมันมีวิธีการมีอะไรเนี่ยที่บอกให้เราปรับปรุงพัฒนาตัวเองอะได้เยอะมาก
ครับ
แต่ ด้วยด้วยด้วยความที่เรามีอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นอีกอาชีพหลักอะมันทำให้สิ่งที่เจสอนทั้งหมดอะผมก็จะกลายเป็นว่าเลือกมาใช้
อืม
ในบางส่วน
อืม
แต่ว่าในส่วนที่ที่เรามองเห็นอนาคตตัวเองถ้าถ้าสมมติเราอยากไปเป็น full time ในอนาคตนะฮะ เราเห็นแล้วแหละว่ามันจะมีเครื่องมืออะไรที่รออยู่ที่หรือหรือวิธีการหรือแนวทางอะอะไรที่เราอะจะเอามาเพิ่มเติมในอนาคตได้
อืม
ก็คือหมายถึงว่ามันคุ้มค่าเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยผมอาจจะแค่เลือกหยิบใช้อะแค่บางส่วนตามตามไลฟ์สไตล์ตัวเอง
เข้าใจ เข้าใจครับ
อ่าครับส่วนที่เหลือในอนาคตเนี่ยมันมีประโยชน์แต่ว่ามันเหมือนรอจังหวะที่เหมาะสมที่เราจะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ไปหยิบใช้เพิ่มเติมนะฮะอย่างบอกว่าเออถ้าอย่างที่เคยคุยกับเจว่า
อืม อืม
เออมองเห็นเจได้สามารถที่แบบมี performance ได้ต่อเนื่องแต่พอพอดู routine จริงๆอ่ะก็เห็นว่าโอ้ routine ของ full time trader คนหนึ่งอ่ะ มัน มันมีอะไรที่เป็นกิจวัตรที่เป็นแบบแผนมีวินัย เยอะมากเลยอ่ะมัน มันต้องมีอะไรที่เราต้องลงมือทำอีกเยอะถึงจะไปถึงจุดนั้นได้เงี้ยผมก็มามองว่าเออนั่นแหละคือ
อืม
คือ gap ที่เราต่างกัน กับกับกับความเป็นพนักงานเงินเดือนกับ full time trader แต่เราก็มองเห็นว่าเออเราจะไปหยิบเพื่อปิด gap ตรงนั้นอ่ะในอนาคตได้ยังไงถ้าเราจะไป
อืม
อ่าฮะ
ใกล้จบแล้วพี่ต้นเดี๋ยวเราจะได้ลุยอ่าเนื้อหาต่อจากนี้กันครับเอ่อคราวนี้สมมติถ้าถ้าไม่สมมติถ้าเราไม่ได้เจอกันพี่ต้นครับถ้าเราไม่ได้เจอกันเนาะพี่ต้นคิดว่าตัวเองอะครับ
ครับผม อืม
จะอยู่จุดไหนของการเทรดในตลาด CFD ในในปัจจุบันนี้เราคิดภาพตัวเองออกไหมฮะ
ผมคิดว่า คือถ้าไม่เจอวิธีแบ่ง แบ่งชุดความคิดนะฮะเพื่อมาจัดการพอร์ต มัน มันน่าจะเสียเวลาคือหลักๆเลยเสียเวลาแน่นอนแล้วก็
อืม
ยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะจะต้องมีการเปลี่ยนวิธีการอ่ะไปอีกเท่าไหร่นะ
อืม
เอ่อแต่ว่าพอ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 ได้คุยอะฮะก็จะรู้ว่าเออวิธีการที่เรามีอยู่จริงๆอ่ะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราเลือก เราเลือกวางใช้มันให้เหมาะขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เออมันก็ใช้งานได้คือก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบมีเขาเรียกว่ามีข้อสงสัยว่าเฮ้ยวิธีการที่เราใช้งานอยู่อ่ะเป็นเพราะเราไม่เก่ง
อืม
หรือเรายังไม่เข้าใจระบบระบบที่เราเรียนรู้มาจริง
ครับ
ๆอ่ะก็ก็คิดว่าก็วนวนอยู่ในอ่างอีกพักใหญ่ๆเลยอ่ะแต่ว่าถ้าจะหลุดไหมก็มีความหวังนะหมายถึงว่าไม่รู้จะได้ป่ะแต่ก็มีความหวังในตัวเองเฉยๆว่าเออสักวันมันจะหลุดได้ถ้าเราไม่เลิกไม่เลิกทำ
อืม อืม อืมอืมอืม
อืม แต่ก็คงช้าคือถ้าไม่มีคนชี้มันก็ช้าอยู่แหละมันต้องมีคนที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นคนที่
อืม
success จริงๆอ่ะผมผมเชื่อเชื่อมั่นอย่างนั้นนะเชื่อมั่นว่าเราต้องคุยกับคนที่ success แหละไม่งั้นเราไปถามใครก็ไม่รู้ที่เรามองไม่เห็นว่าเขา success จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ มันก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่นมันต้องมีความเชื่อมั่นก่อน เออเราจะได้แบบว่ารู้สึกว่าเชื่อระดับหนึ่งแล้วก็เลือกที่จะทำตามจริงๆ
อืม อืม
อ่า
ครับ คราวนี้สุดท้ายพี่ต้นครับสมมติว่าจริงๆที่โปรแกรมนี้เจปิดไปแล้วเนาะปิดเราเราปิดรับไปแล้วคราวนี้สมมติว่าถ้าในอนาคตเจเกิดว่างแล้วเจเปิดรับขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่ต้นครับแล้วมีคนสนใจอะไรเงี้ยคิดว่าอยากจะฝากอะไรกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับ
ครับ อืม ผมคิดว่าจริงๆควรจะเป็นคลาสเริ่มต้นนะก่อนที่จะไปเรียนแบบเทคนิคจ๋าอื่นนะผมคิดว่าจริงๆมาควรจะต้องแบบมาเรียนรู้เรื่องของการ การจัดการนะการจัดการการจัดการความเสี่ยงการจัดการพอร์ตเนี่ยอันนี้ผมมองมองว่าจริงๆคลาสที่เจสอนนะมันควรจะเป็นคลาสเริ่มต้นของทุกๆคนที่เข้าตลาด
อืม
อ่าส่วนจะพัฒนาตัวเองชอบหน้าเทรด setup แบบไหนจะมาปรับปรุง
ชอบไปเวไหนก็ค่อยค่อยไปต่อ
อ่าใช่ฮะกับกับ setup ที่ที่ที่ได้ให้มาเป็นพื้นฐานเนี่ย
ทุก ครับ
อ่าก็ก็ค่อยไปต่อยอดกันอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
อ่าผมมองว่าอย่างนั้นแหละมันเป็นพื้นฐานที่เหมือน
โอเค
เอาจริงๆนะผมว่าเด็กระดับถึงมัธยมอ่ะก็ควร ก็ควรมาเรียนได้แล้วนะ มันจะเป็นองค์ความรู้พื้นฐานที่ดีในการต่อยอดในการลงทุนในอนาคตได้เลยอ่ะ
อืม เจเจเจเคยคุยกับคนที่เป็นเป็นญาติเจนี่แหละที่เขาอยากจะสนใจเทรดอะไรเงี้ยเจจริงๆเจตรงนี้เจเจให้เขาฟรีด้วยซ้ำนะพี่ต้นแล้วเจก็บอกว่า เอาตรงนี้ไปเรียนก่อน แล้วคุณเรียนให้คุณตกผลึกก่อนแล้วคุณจะไปเรียนเทคนิคอะไรคุณเรียนได้หมดเลยเพราะว่า
อืม อ่ะ
สุดท้ายเทคนิคเทคนิคมันแค่ปลาย มันปลายมากๆแต่ว่าชุดตรงนี้มันคือชุดความคิดที่โคตรสำคัญเลยครับ อืม
อืมครับ เห็นด้วยเลยครับ
ครับขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยครับขอบคุณพี่ต้นมากๆเลย
ครับขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับ
<laughs> โอเค